นะคะภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆจากแม็คโครมาฝากนะคะเขาฉลองครบรอบ สามสิบสาม ปีค่ะจัดโปรแรงแจกหนักกำไร สาม ต่อโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแม็คโครยืนหยัดเคียงข้างสังคมไทยและเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยการสนับสนุนผู้ประกอบการทั้งร้านอาหารรายย่อยโชห่วย เอส เอ็ม อี และเกษตรกรกว่า แปดแสน รายอีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้ผู้บริโภคก้าวผ่านภาวะค่าครองชีพสูงโดยการตอกย้ำความเป็นผู้นำสินค้าราคาขายส่งที่ครบครันด้านอาหารและอุปโภคบริโภคดังนั้นในวาระที่แม็คโครฉลองครบรอบ สามสิบสาม ปีค่ะก็เลยเปิดตัวแคมเปญแม็คโครครบรอบ สามสิบสาม ปีโปรแรงแจกหนักกำไร สาม ต่อรวมกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทต่อที่ หนึ่ง ลดราคาแรงสุดในรอบปีกับสินค้าลดราคายิ่งใหญ่ครั้งเดียวในรอบปีทุก สอง สัปดาห์และรับคูปองส่วนลด สามร้อย บาทบนแม็คโครแอปพลิเคชันค่ะ ต่อที่ สอง ลุ้นโชคทุกเดือนเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง หก กันยายนนี้ลุ้นรถกระบะโตโยต้าเลยนะคะมีบัตรของขวัญทองคำหรือบัตรกำนัลส่วนลดด้วย ต่อที่ สาม สะสมแม็คโครพอยต์แลกบัตรกำนัลสินค้าและบริการและสิทธิประโยชน์จากคู่ค้ามากมายซึ่งสมาชิกแม็คโครถ้าซื้อสินค้าครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะได้รับ สอง แม็คโครพอยต์ทั้งการซื้อจากสาขาหรือสั่งออนไลน์ผ่านแม็คโครคลิกตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนถึง หก กันยายนนี้ค่ะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่จุดบริการลูกค้าหรือแม็คโครแอปพลิเคชันนะคะเราทิ้งท้ายที่ข่าวนี้ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ